ครับวันนี้มา จะทำ power supply เอาไปใช้งานครับ power supply จากคอมพิวเตอร์เก่าครับ ที่เราถอดออกมาแล้วครับ แต่ภาคจ่ายไฟเขายังใช้ได้อยู่นะครับ นี่ครับเราแกะออกจากคอมเก่ามาเราจะไปทำเป็น ดี ซี power supply ครับ แปลงจากไฟบ้าน ครับไฟออกจะเป็นไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ครับ เราจะเอาไปทำปั๊มน้ำกับใช้กับปั๊มน้ำ สิบสอง โวลต์ครับ ใช้ที่บ้านครับ แล้วก็ใช้ power supply เก่าของ คอมพิวเตอร์ครับ เอาไปทำเป็นแหล่งจ่ายไฟให้ ปั๊มน้ำ สิบสอง โวลต์ของเราครับ จากคลิปก่อนนี้เราใช้เป็นแบตลิเธียมครับ แบตลิเธียม สิบสอง โวลต์ แต่รอบนี้เราจะทำเป็น power supply เก่าครับ ของคอมพิวเตอร์ ที่ใช้ไม่ได้แล้วครับ เราก็ไปเอาออกมาจาก ซี พี ยู คอมพิวเตอร์ครับ เป็นเคสคอมพิวเตอร์ครับ พอออกมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ก็จะมีสาย ก็จะมีสาย หลายๆสายแบบนี้ครับ ก่อนอื่นเราออกมาแล้วเราก็มาไล่ดูตรงนี้ครับ นี่ครับ ที่เป็น สายไฟเยอะๆฮะ ประมาณก็จะดูที่ช่อง เอาออกมาแล้วเราก็ต้องมาทำการ จัมครับ จัมสวิตช์ จัมสวิตช์สายสี เขียวกับสีดำครับ สีเขียว กับสีดำครับ เราก็เอาสายไฟหรือ ลวดอะไรก็ได้ครับ มาแหย่ให้มัน เข้าหากันครับ จะกลายเป็นสวิตช์สายไฟสวิตช์เปิดตัวนี้ครับ แล้วก็ มันก็จะ ติดพัดลมก็จะทำงาน แล้วทีนี้เรามาดูว่าสายไหนเป็นสาย สิบสอง โวลต์ที่เราจะเอาออกไปใช้งานนะครับ แล้วก็มาดูตรง nameplate นี้ของเขาเลยครับ นี่ครับ มันจะมี สิบสอง โวลต์ สิบสอง โวลต์นี่ครับ นี่เจอแล้ว สิบสอง โวลต์บวก สอง โวลต์หนึ่งครับ จะเป็น Yellow Black ครับ สิบสองโวลต์สอง Yellow Black นี่ครับดีเวีย ตัวนี้ครับ นี่ครับ สองโวลต์นี่ครับ ได้กี่แอมป์ครับสิบแอมป์โอ้เจ๋งเลยครับสิบแอมป์ Yellow Yellow Black สิบสองโวลต์ นี้ Yellow Yellow มันจะมีสองเส้นครับจะมีเส้นเหลือง กับเส้นเหลืองดำสิบสองโวลต์ครับ เหลืองดำเอาเราเป็นสิบสองโวลต์ สิบสองโวลต์ วี สองครับสิบสองโวลต์สองครับจะเป็นเส้น Yellow Black ส่วนสายกาวจะเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับมาไล่ดูกันครับ นี่ ไล่ดู นี่ฮะเจอแล้ว เส้น Yellow Black ครับนี่ครับเป็นจะเป็นเส้นเหลือง คาดดำครับจะกลายเป็นเส้นไฟบวกสิบสองโวลต์ ส่วนอันนี้จะเป็นสายกาวครับ นี่ครับเราก็ทำการตัดเลยครับ เอาฝั่งนี้เป็นสายดำสายลบ อันนี้เป็นสายบวกครับ ไปต่อเข้ากับ ปั๊มน้ำของเราได้เลยครับปั๊มน้ำสิบสองโวลต์ สิบสองโวลต์ชุดนี้จะจ่ายที่สิบแอมป์ครับ นี่ฮะแล้วก็ทำการตัดตัดแล้วก็ปอกสายแบบนี้ครับแล้วก็ไปเสียบใช้งานกันได้เลยนะครับ ไปครับเราไป เสียบกันเลยฮะทดลองกันเลยครับ ครับมา ทดลองกันเลยครับนี่ครับของจริงครับ ทำการหย่อน หย่อนปั๊มตัวนี้ครับลงไปครับสิบสองโวลต์ครับ ภายในโอ่งแดงของเรานะครับ โอ่งเก็บแบบ กักเก็บน้ำแล้วครับนี่ครับพระเอกของเราเลย power supply จากคอมพิวเตอร์ครับ นี่ครับ สายดำแล้วก็ต่อเข้ากับเบเกอร์เลยครับ ฝั่งนี้จะเป็นสายแดง ไล่ดูอีกทีครับ คลิปนี้เราก็ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์เหมือนเดิมครับ แต่เราจะ แปลงไฟเป็นไฟบ้านแล้วก็จากไฟบ้านมาเป็นไฟ dc อีกรอบหนึ่งครับ ดูเหมือนจะสับสนไหมครับ สายดำเราก็ต่อ สายเหลืองจะเป็นสายบวกครับ ทำไมไม่อยากเข้าล่ะ เออ เอา ดูเขาดิ ต้องเอาให้แน่นนะครับตัวนี้เดี๋ยวมันจะ spark ครับ นี่ครับเรียบร้อย สายดำกับสาย yellow black ครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นฝั่งไปหาปั๊มน้ำครับผมมาทำสัญลักษณ์มาแล้วดำครับอันนี้บวกครับ โอเค เติมน้ำ ให้กับ เครื่องซักผ้าครับ เสียบปลั๊กกันเลย นี่ ทำการสวิตช์ไปแล้วครับ ปั๊มน้ำของเราก็ทำงานแล้วครับ นี่ครับ ไฟจากโซลาร์เซลล์ ปั๊มน้ำเราก็อยู่ในโอ่งเลยครับ ปั๊มเข้าเครื่องซักผ้า เหมือนเดิมครับวันนี้เราก็จะซักผ้าด้วย ไฟโซล่าครับ ไฟจากโซล่าเหมือนเดิมครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ